ตอนที่สิบเอ็ด ฝึกกรรมฐานกับหลวงพ่อสุน อันนี้จะเล่าถึงตัวท่าน ท่านบอกว่าเมื่อได้เห็นอาการอย่างนั้น จากพระอุปัชฌาย์และคู่สวด ก็มีความเลื่อมใสมาก ก็เลยจำพรรษาอยู่วัดบางปลาหมอหนึ่งพรรษา คือพรรษาแรก ทั้งๆที่จะไกลบ้านสักหน่อยก็ตามที แต่เพราะอาศัยจิตที่รักวิชาประเภทนี้ คือกรรมฐาน หลวงพ่อสุนได้เริ่มสอนหลวงพ่อปานให้เริ่มฝึกพระกรรมฐาน ตามแบบวิสุทธิมรรค คือในกรรมฐานสี่สิบครบถ้วน โดยให้ท่องหัวข้อกรรมฐานสี่สิบให้จำได้ และก็แนะวิธีการปฏิบัติทุกอย่าง ตามในหนังสือคู่มือปฏิบัติพระกรรมฐาน แล้วต่อแต่นั้นไป เมื่อหลวงพ่อปานมีความสนใจในด้านอภิญญาสมาบัติ หลวงพ่อวัดบางปลาหมอ คือหลวงพ่อสุน ก็มอบกุญแจให้หนึ่งดอก แล้วบอกว่า ปาน ถ้าแกอยากจะได้อภิญญาแล้วละก็ แกต้องหัดเป่ากุญแจดอกนี้ให้หลุด คือกุญแจดอกนั้นท่านกดติดกันมาแล้ว และให้คาถาไว้บทหนึ่ง ท่านบอกว่ากุญแจดอกนั้นนะ ฉันเป่าทุกวัน มีการเสกคาถาเป่าทุกวัน วันละหลายสิบครั้ง จนกุญแจดำ ดำที่เคลือบไปด้วยสีหน้า สีลอกหมด ขาวเป็นเงินทีเดียว สีกุญแจนี่ขาวเป็นเงิน เพราะว่าการจับไป จับมา จับมา จับไป นี่สีมันก็ลอก ผลที่สุดก็กลายเป็นขัดกุญแจไป เหล็กแท้ๆ ขาวผ่อง ท่านบอกว่า ไอ้ที่เป่ามันไม่ออก ก็เพราะสมาธิมันดีไม่พอ อารมณ์จิตมันยังคิดข้องอยู่ เวลาที่เสกคาถา ก็นึกอยากจะให้กุญแจหลุด มาวันหนึ่งตอนเช้า ท่านตื่นขึ้นมาแต่เช้า แต่ยังไม่ทันจะว่าคาถา นึกว่าไหนลองเป่าดูซิ ไม่ว่าคาถา กุญแจจะหลุดไหม เพราะว่าจิตณความจริงมันทรงสมาธิอยู่ เพราะภาวนาคาถาบทนั้น ทั้งกลางวันกลางคืน ไม่ได้ขาด ไม่ยอมให้ว่าง พอหยิบกุญแจขึ้นมาเป่า ก็ปรากฏว่าหลุดทันที ทีนี้ต่อไปเมื่อไหร่ก็ตาม เมื่อหยิบกุญแจขึ้นมาเป่า จะว่าคาถาหรือไม่ว่า กุญแจมันก็หลุด ต่อมาเมื่อดอกเดียวไม่พอ ก็เอามาเป่าคราวเดียวสองดอกสามดอก มันก็หลุด ผลที่สุดหนักๆเข้าก็เอากุญแจมาแขวน แขวนในราวเป็นราวๆอุดเข้าไว้ พอเอามือตบราวทีเดียวกุญแจก็หลุด ท่านบอกนั่นสมาธิมันทรง คือตั้งตัวเสียได้ รู้จักวางกำหนดใจ กำหนดจิต เข้าสู่อารมณ์ พอเหมาะ พอดี เมื่อหลวงพ่อสุนได้ทราบอย่างนั้นแล้ว ท่านก็มาบอกว่า ปาน อารมณ์จิตแบบนี้แหละ มันเป็นอารมณ์จิตสำหรับอภิญญา เพราะว่าอภิญญาสมาบัติจะต้องทรงสมาธิแน่นอนอย่างนั้น เมื่อท่านทราบอารมณ์ของสมาธิสำหรับการจะบำเพ็ญอภิญญาสมาบัติแล้ว ในที่สุดท่านก็พยายามเจริญกรรมฐานทุกกอง เท่าที่หลวงพ่อสุนให้ปฏิบัติถึงระบบฌาน ในที่สุดของกรรมฐานกองนั้นๆทั้งหมด ปรากฏว่าภายในพรรษาเดียว ท่านทรงกรรมฐานในด้านสมถะได้เกินกว่าสิบกอง ตอนที่สิบสอง หลวงพ่อปานไปเรียนบาลีที่กรุงเทพ ครั้นเมื่อออกพรรษาแล้วหลวงพ่อสุนได้เรียกหลวงพ่อปานเข้าไปหาแล้วบอกว่า ปานการบวชนี้ถ้าเราจะเรียนแต่เพียงสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานอย่างเดียวก็ไม่สมควรเพราะว่าเธอจะต้องโตต่อไปฉันพิจารณาดูแล้วว่าบุญบารมีของเธอนี้มากจะต้องปกครองพระจะต้องบวชตลอดชีวิต ฉะนั้นคนที่จะเป็นครูบาอาจารย์คนอื่นต้องมีความรู้รอบตัวไม่ใช่ว่าเฉพาะว่าเจริญกรรมฐานอย่างเดียวคืออย่างใดอย่างหนึ่งเท่าที่รู้ตามลำดับนี้ การปฏิบัติกรรมฐานให้ได้มรรคผลหน้าเป็นการสมควรแต่ทว่ายังแคบนักควรจะมีความรู้ในด้านพระพุทธศาสนาให้ครบถ้วนบริบูรณ์ควรรู้ทั้งอรรถะและพยัญชนะหมายความว่ารู้ทั้งคำอธิบายและต้นบทแห่งพระบาลี และท่านก็บอกว่าต่อแต่นี้ไปออกพรรษาแล้วเธอก็ควรจะไปศึกษาพระปริยัติธรรมที่เมืองบางกอกคือกรุงเทพเสียก่อนศึกษาให้มีความรู้ให้มีความเข้าใจเรียนบาลีให้แปลหนังสือออกจะได้แปลพระไตรปิฎกได้จะได้มีความรู้เข้าใจชัด เมื่อแปลหนังสือได้แล้วก็จะได้นำเอาหลักสูตรต่างๆมาเป็นเครื่องค้นคว้าสำหรับสอนศิษยานุศิษย์จึงจะสมควรและสำหรับด้านสมถวิปัสสนานั้นก็ไม่ควรจะละขณะที่เรียนพระปริยัติก็ควรจะปฏิบัติไปด้วยเพราะว่าการศึกษาพระปริยัติต้องใช้ความจำมาก ภาษาบาลีในสมัยที่เรียนมูลกัจจายกว่าจะแปลศัพท์ได้แต่ละตัวก็ต้องตั้งสูตรต้องวิเคราะห์กันมามากเขาเรียกว่าสูตรลงตัวทีละตัวต้องจำสูตรได้แล้วสูตรทั้งหมดปรากฏมีหลายร้อยสูตรและต่อจากนั้นไปก็ต้องจำธาตุจำปัจจัยจำวิภัตติจึงจะแปลหนังสือได้ครบถ้วน ขณะที่จำธาตุปัจจัยวิภัตติได้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วก็รู้จักสัมพันธ์การเดินประโยคการแปลหนังสือภาษาบาลีย่อมไม่เหมือนภาษาอื่นมีไวยากรณ์ที่มีความลึกซึ้งละเอียดละออมากบอกเพศครบทุกอย่างละเอียดละออ เมื่อหลวงพ่อปานตกลงที่จะศึกษาตามท่านท่านก็ส่งให้ไปอยู่ที่วัดสะเกตไปเรียนอยู่ที่นั่นหกปีเป็นพรรษาที่เจ็ดท่านเรียนจบบาลีในสมัยนั้นแต่ไม่ได้สอบแปลถึงพระอภิธรรม แต่ท่านเล่าให้ฟังว่าขณะที่แปลหนังสือนั้นพอแปลวิสุทธิมรรคซึ่งเป็นหลักสูตรของประโยคแปดท่านมีความสนใจมาก ท่านแปลจนกระทั่งจำได้ทั้งหมดในกรรมฐานทั้งสี่สิบในศีลนิเทศในสมาธินิเทศในปัญญานิเทศ สำหรับด้านวิสุทธิมรรคศีลนิเทศท่านว่าด้วยศีลละเอียดละออมากกว่าที่เรารู้กันปัจจุบันนี้มากถ้าใครเคยอ่านวิสุทธิมรรคในศีลนิเทศแล้วย่อมมีความเข้าใจศีลได้ครบถ้วนเพราะวิธีการปฏิบัติศีลมีมากมายเหลือเกินจัดเป็นกระดาษพิมพ์สำหรับแปดหน้ายกต้องใช้หนังสือตั้งหลายร้อยหน้านี่เฉพาะศีลอย่างเดียว สำหรับสมาธินิเทศก็หนังสือแปดหน้ายกหลายร้อยหน้าเหมือนกันปัญญานิเทศในส่วนวิปัสสนาญาณก็เหมือนกันท่านบอกว่าท่านแปลได้คล่องและก็จำเนื้อความได้ทั้งหมดเรียกว่าไม่จนในเวลาต่อมาในสมัยที่ท่านเป็นนักเทศน์ท่านใช้วิสุทธิมรรคเป็นพื้นการอธิบายในวิสุทธิมรรคท่านอธิบายได้ถึงห้าชั้น คำว่าอธิบายห้าชั้นนี่อธิบายตั้งแต่ยากลงมาหาง่ายห้าระดับด้วยกันคนฟังทุกระดับชั้นฟังเข้าใจหมดคือพูดให้เข้าใจง่ายๆดูเหมือนจะง่ายกว่าหนังสือคู่มือปฏิบัติกรรมฐานตามที่ฉันเขียนไว้เสียอีก เพราะนั่นฉันก็เขียนตามความสามารถของฉันฉันเขียนไว้แล้วอธิบายให้เข้าใจง่ายๆอยู่แล้วแต่คำอธิบายของท่านที่อธิบายให้ฉันฟังในเวลาปฏิบัติพระกรรมฐานท่านอธิบายให้เข้าใจง่ายยิ่งกว่านั้นนี่ปัญญาของท่านดีท่านมีความฉลาด สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวดีๆจากช่องของเราเรื่องเล่าโบราณ Boran Story Channel ขออวยพรให้ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงตลอดไปด้วยเทอญ